มาค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วหลังจากที่หายไป
ใช่
นะคะ ในขั้นตอนนี้คือ ตึงตึง เห็นไหมมันต้องโป๊ะนะคะ เออทำไมล่ะทำไมงานบ้านพู่กันมันถึงแพงทำไมราคามันถึงกระโดด
อืม
นะคะ เพราะว่าขั้นตอนมันมีเราไม่ได้ไปทั้งโฟมด้วนๆนึกออกปะ
ใช่
อ่า ราคาที่จะให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นก็คือความเรียบร้อย ความสมบูรณ์แข็งแรงถูกปะ
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะปิดร่องรอยทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
นะคะ ปิดเม็ดโฟมไม่ให้มันเอ่อเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาให้มันสะดุดลูกตาเนาะอันนี้เราก็เลยใช้วิธีโป๊การโป๊มีอะไรบ้างก็คือมียิปซัมนะคะยิปซัมแล้วก็เกียงนะ
ก็มียิปซัม อืม
แล้วก็เอามาโป๊โป๊โป๊อย่างเงี้ยตัวเอง การโป๊มีในคลิปก่อนๆนะ
ใช่
อู้ตายแล้วดูสิ โป๊หนักหนาสาหัสอยู่นะคะ เพราะว่าอ่าใบหน้าคุณน้องคุณน้องขาคุณน้องมาโดยใบหน้าคุณน้องอ่าถูกเติมด้วยโฟมขาวโฟมดำถูกไหมอ่ามันไม่สามารถเก็บอะไรได้ได้เนียนเท่ายิปซัมแล้วล่ะอ่าตัวรอยต่อตรงแขนขาเห็นไหม
อืม อืม
อ่าโฟมขาวโฟมดำดีขนาดไหนก็เอ่อมีฟองอากาศ เพราะนั้นการที่เก็บรอยทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเก็บจากยิปซัมอ้าว
เฮ้ย
เงียบ <laughs> โอเคนะคะ
โอเค
ต่อจากยิปซัมคือ
ก็อ่าจะเป็นการการทำสีแล้วก็เคลือบ
ขัดขัดก่อนขัดน้อยขัดน้อยอ่าขัดหน่อยพี่โปขอดูกระดาษทราย
ขัดอ่านี่ กระดาษทรายอันนี้พี่โป๊ใช้หยาบหน่อย
เอาหยาบนะคะ
อ่า
ยี่ห้ออะไรก็ได้หยาบแล้วก็รูปไล้ใช่ไหม
อ่า อ่าเพราะว่าเนี่ย
อ่าเดี๋ยว
เนี่ย
อ่าขัดแบบนี้
แล้วเดี๋ยวเราตบด้วยละเอียดอีกที
อ่าโอเคนะคะอ่าปุ้ยขอดูหน่อย
เห็นไหม
เห็นไหมคะรูปออกการโป๊ไม่ต้องโป๊หนาแต่อย่าโป๊บางเกินไปเพราะว่าถ้าโป๊บางขัดแล้วหลุดแตกกระเทาะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าโป๊หนาเกินไปอุ้ยตายแล้วตาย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 ตาเหลือกนะคะ
<laughs>
โอเคพอเนี้ยตัวก็จะเรียบเนียนเหมือนหน้านี่แหละ
ใช่ มันจะเรียบเรียงอย่างนี้แหละ
นะคะอ่ะหูนี่ยังหูนี่ยังนะคะเอาเนียนแบบนี้นะ ดูความเหมาะสมนะ โอเค ไปเลยค่ะ ไปขัดยาวๆเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนของการลงสีแล้วล่ะ
ใช่
อันนี้เราเรียกว่าเพ้นท์น่ะเนาะ
อ่า
ด้วยตัวของเขาเราก็เอ่อเคลียร์ผิวของเขาเรียบร้อยใช่ไหมคะ
อืม
วิใช้คำว่าเคลียร์ผิวนี่มันดูแบบ <laughs> โอเวอร์ชิบหายเลยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าพื้นผิว พื้นผิวในการทำงานศิลปะควรจะสะอาดนะคะ จะเป็นกระดาษหรือจะเป็นดินหรือจะเป็นอะไรก็จัดการให้เรียบร้อย อันนี้ขึ้นรูปขึ้นทรงแล้วมาเลยค่ะ ก็ paint ไป ในส่วนของการ paint นะ โอ้ย่องหน่อยย่องหน่อยแอบดูแอบดูแอบดูอึ๊บโอ้โห รู้สึกไหม ก็รู้สึกนะ โอ้โหคุณน้อง <laughs> คิดถึงเลยใช่ไหม อันนี้เป็นความที่แบบจากไปแบบไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวเนาะ ก็คือมารวยก็เป็นเป็นอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไปปุบปับมันก็ต้องเนาะ มีความคิดถึงอยู่เป็นธรรมดา อ่ะเธอ อันนี้จากใจของคนที่ ไม่ได้เลี้ยงหมาเนาะ คือฉันเป็นคนแพ้ขนอะ เพราะนั้น บางทีฉันอาจจะนึกไม่ออกอะไรเงี้ยว่า
อืม
ว่าว่าว่า ว่าแบบเนี้ย ความรู้สึกมันประมาณไหนเนาะ
อืม
แต่แต่ฉันเข้าเข้าใจตรงว่า คิดถึงอ่ะ มันเป็นยังไง นะ ไม่ไม่ได้เจอนานๆ หรือว่า
อืม
เออ น่ะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม คือเหมือนกันนะก็จะ เหมือนนางกลับมาได้ในรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้แม่เจ้า
อืม
<sighs> เธอ
อ่า
อย่ารุนแรงมากนะ
ได้
damage ไม่ต้องรุนแรงมาก พลังไม่ต้องทำลายล้างสูงแบบทำลายจิตใจอะไรขนาดนั้น นี่ ตูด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 ตะระรุตูดตูดมีความตุดหมึกนะคะ ตูดก็ตุดหมึก โอ้ย เอาดูขาดูขา เธอดูอากับกิริยา <laughs> น้องปูลูของนางเนี่ยแหละ โอ้ ดู เอ็นดูไหม เธอดูขาเด้เหมือนมันหยั่งอยู่ป่ะ เหมือนเหมือนนางหยั่งน้ำหนักอยู่นะ
อืม
อะไรเงี้ย จะว่าอวยก็อวยนั่นแหละว่ะ แล้วคนมันชอบอวยเนาะ <laughs> งานมันน่าอวยด้วยนะ คือแบบ อะไรมันจะดีปานนี้อ๋อเดี๋ยวรอลุ้นตอนหันมาดีกว่านะคะ ตอนนี้กำลัง make up อยู่ make up อยู่ โว้ย อะไรกันนักกันหนา
เมาละ
มาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย <laughs> เธอ ใช่หรือเปล่า
ขนมารวย
ขนหรือเปล่า ฉันเป็น ฉันแพ้ขน <laughs> จริงเกินแหมกันนี่ก็เลียวเกิน อันอันนี้จำจริงจำจริง แหม
นะ
จังหวะพอดีเลย ดึงเฉย ดึงเข้าดราม่าเฉย อันนี้คือ หลังจากที่พี่โป๊ตได้ลองพื้นด้วยสีน้ำแล้วนะ
อืม
สีน้ำอะคริลิกไปแล้ว
มันก็จะด้านๆแบบนี้มันด้านๆแบบนี้
นี่ นี่ อ่า ตอนแรกที่เราโชว์ไปบ้างคือเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้ด้วยการที่มันเคลือบแล้วตัวเอง ยังไงมันก็เพ้นได้ พี่โป๊ตก็เลยเล่นสีน้ำมัน เพื่อที่จะเกลี่ยได้ง่ายสวยงามถูกปะ
อืม เกลี่ยได้ง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่าย
อ่า ตัวเองหันเข้าแสงสิ อ่าโอเค
อืม
แต่แล้วน่ารักน่าเอ็นดู แบลแบลชิกแบลอ่ะ ลิ้นต้องมา ลิ้นต้องโชว์ นะ ใบหน้าสีหน้าท่าทาง อ่ะ โอเคเลย เพ้นอย่างนี้นะ ตัวเอง ไล่ ไล่ไปจากความเป็นจริงคือ เข้มอ่อน เข้มอ่อนอะไรก็ตาม
อืม
ตามใน เอ่อ บอร์ดที่เรามีเนาะ ตาคล้ำไหนสิ ทำไมถึงเป็น light ๆแบบนี้ได้ เรามาดูกันดีกว่า อ่ะ พี่โป๊ต
อืม
ตรงที่ เรายังทำไม่เสร็จ
อืม
จัดการให้ดูหน่อยค่ะ มาทางนี้พี่โป๊ตจะถนัดไหม
อืมได้ได้ลองดู
อ่าโอเค อันนี้คือพื้นที่เราป้ายๆไว้เข้มๆอ่อนๆ light ๆนะ
อืม
อันนี้สีน้ำมันเนาะ
สีน้ำมันครับ
สีน้ำมัน สีน้ำมันเคลือบได้ เอ้ยทาได้เพราะว่าเราเคลือบ เรามีตัวเคลือบเราขึ้นจากโฟมก่อนแล้วเราก็เคลือบเนาะ เคลือบหลายรอบบอกเลย
อืม
เคลือบขัดเคลือบขัดเคลือบขัดจนเวียนหัวไปหมด อ่า อันนี้คือสีเข้ม
อืม
นะคะดูลักษณะของแบบด้วยนะ แบบเขามาไง จริงๆแล้วเขาเป็นยังไง จริงๆแล้วเขาเข้ม เขาอ่อน เขามีลักษณะเด่นลักษณะด้อยตรงไหน นะ จุดเด่นของเขาคืออะไร อุ้ยตายแล้วเธอ เอิ่ม ตูดอะ ตูดอะ
โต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 
ตรูตูด ตรูตูตูด อุ้ย ตูดยังเหมือนอะ เธอดูน่องสิ เห็นปะ เหมือนอะ น่อง น่องเขาเรียกอะไร ขาหลังเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนยื่นออกไปไหม
อืม
เหมือน ขาหน้ามันเหมือนค้ำไว้ไหม เหมือน อ่า นะคะ อย่าลืมใส่อารมณ์ใส่ฟีลลิ่งลงไปในชิ้นงานเนาะ
อืม
มันจะทำให้มีมูลค่า แล้วก็คุ้มกับที่ลูกค้าเลือกเราอะ
อืม
ถ้าเขาเลือกเราอะ เราต้องทำให้ดีแหละ ถูกป่ะตัวเอง
ใช่ใช่
สุดฝีมือ ถ้าสมมุติว่ามันมีการผิดเพี้ยน ไม่เหมือน ไม่ใกล้เคียง แก้นะ แก้ให้หน่อย แก้ให้ได้ แก้ให้ใกล้เคียงที่สุด นะจ๊ะ
อืมอันเนี้ยอันเนี้ยคุณเขาเจ้าของเขาให้ให้ให้ข้อมูลมาดีด้วย
ใช่ จริงๆ ค่อนข้างครบถ้วน ขอบคุณคุณแบงค์มากๆเลย
อืม
คุณแบงค์นะจ๊ะ เอ่อ ที่ร้านวาสนาที่ เอ่อ นครสวรรค์เนาะ ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับงานแต่ง แล้วก็รับจัดงานแต่งงานด้วย Wedding by Bank อะไรนี่ก็อื้อหือ
อืม
คุณ ไปดูเอาเถอะ สุดยอดอลังการ แกก็สั่งเค้ก สั่ง logo สั่งอะไรของแกหลายชิ้นอยู่เนาะ
อืม
แต่ไม่นึกอะเนาะ ว่าจะได้มาทำลอยตัวกัน ไม่นึกว่ามารวยจะไม่อยู่เร็วอะ
อืม
แล้วก็เลยแบบ เออ คุณแบงค์ก็เลยมีไอเดียว่า ต้อง ต้องละ ต้อง ต้อง ต้องพี่โป๊ตเอามารวยกลับมาให้หน่อย ได้เลยค่ะ อ้าว ในขณะนี้ เดี๋ยวสิ เมื่อกี้นี้ พี่โป๊ตอุ้มขอมาทางนี้นิดนึง ฮึบ ขอบคุณค่ะ แต่เราจะเห็นตูดนางแบบ <laughs> ตามุตามิ เห็นไหม พอเราไล่เข้ม ก็ไล่อ่อน
อืม
ไล่ไป นะ เนะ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  พอไล่แล้วอ่ะ มันก็จะได้สีเข้มตรงกลาง แล้วก็สีอ่อนไล่ออกไป ถูกไหม
ใช่
เอาสีอ่อนมาไล่ ให้มันกลืนๆกัน ใช่ไหมล่ะ <sighs> จริงๆแล้วว่าใจหนึ่งก็ไม่อยากให้เสร็จนะ พอเสร็จแล้วมันต้องส่งไงเนาะ
อืม
เริ่มละ เริ่มละ อาการไม่อยากจะส่งงานก็จะมาอยู่เรื่อย ไอ้ยะมีขนด้วย
อืม
มีขนบนใบหน้า น่ารักจริงเออตอนนี้กำลังทำดวงตาเหรอคะ
ครับ
คุณดวงตาตุ้งขมณี คุณแบงค์บอกว่าตาดำเยอะ ตาดำค่อนข้างเยอะ มันจะไม่หม่นใช่ไหมเธอ
อืม
อุ้ยแบ๊วแบ๊วแบ๊วอยู่ ไหนหันมาหน่อยสิคะ โอ้ อุ๊ย เหมือนจะดุนะ แต่จะไม่ดุใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวเราใส่แววลงไปหน่อยใช่ไหม
อืม
อ่า โอเค หุย น่ารักจริงนะคะจักจริงเลยนะคะ น่ารักจริงๆเลยนะคะ น้องมารวย น้องมารวยจ๋า งานโฟมลอยตัวนะคะ จากบ้านผู้กันนะคะ โอ้โห มีการเก็บรายละเอียดนะคะ อ่า คุณแบงค์มีความรัก มากๆเลยกับเจ้ามารวย ซึ่งเป็นน้องหมาตัวแรกนะคะ แล้วก็น้องมารวยกลับดาวหมาด่วนเลยนะคะ ก็เลยอยากที่จะเก็บน้องมารวยไว้เป็นที่ระลึกว่า เออ ครั้งหนึ่งนะ เราเคยได้อยู่ร่วมกัน เราก็ดึงความคิดถึง ดึงความรักกลับมาได้นะคะ เอามาใส่ในงานโฟมนี่แหละ เหมือนเปียบเลย เหมือนเปียบเลย ตามที่คุณแบงค์บอกมาเลยนะคะ ว่ามารวยเขาเป็นลักษณะยังไง เราสามารถคืนเขากลับมาได้ค่ะ เขาก็จะกลับมาอยู่แบบ ตรงหน้าเราอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ความคิดถึงมันกลับมาอย่างนี้ ต้องมีความสุขมากๆแน่ๆ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแบงค์ wedding นะคะ แบงค์ wedding ที่นครสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเลยนะคะ ด้วยภาพน่ารักน่ารักจากน้องมารวย เอ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันด้วยดี แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีอะไรมาอวดกันอีก บ๊ายบายค่ะ